น้อมอวยชัยมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลให้ พระชนยังยืนจำรูนเบิกบานพระหฤทัยชั่วกาล ไทยทั่วไทยแส่สองน้อมศิรกรานกราบพระองค์ ก้องพระเกียรติธำรงขจรกว้างไกลชั่วนิรันดร์ ไทยจะรวมใจพักสามัคคีมอบองค์ราชัน เทิดทูนยึดมั่นตราบวันสิ้นลมมิมีคลาย เทิดทูนยึดมั่นตราบวันสิ้นลมมิมีคลาย
โบราณว่าเป็นข้าจอมกษัตริย์ ราชสวัสดิ์ต้องเพียรเรียนรักษา ท่านกำหนดจดไว้ในตำรา มีมาแต่โบราณช้านานครัน หนึ่งวิชาสามารถมีอย่างไร ไม่ปิดไว้ให้ท่านทราบทุกสิ่งสรร หนึ่งกล้าหาญทำการถวายนั้น มุ่งมั่นจนสำเร็จเจตนา หนึ่งมิได้ประมาทราชกิจ ชอบผิดตริตรึกมันศึกษา หนึ่งสัตย์ซื่อถือธรรมจัญญา เหมือนสมาทานศีลไว้มั่นคง หนึ่งเสงี่ยมเจียมตัวไม่กำเริบ เอื้อมเอิบยิ่งเยอเพ้อหลง หนึ่งอยู่ใกล้ชิดติดพระองค์ ไม่ทำเทียมด้วยทนงพระกรุณา หนึ่งใสไม่รวมราชาอา ด้วยอุบาทจันไรเป็นนักหนา หนึ่งเข้าเฝ้าสังเกตซึ่ กิจจา ไม่ไกลไกลไปกว่าสมควรการหนึ่งผู้หญิงชาวในไม่พันผัว เล่นหัวผูกรักสมัครสมานหนึ่งสามีพักรักใครในผู้บานถึงถูกกลิ้วทนทานไม่ตอบแทน
ไทยเรามีศักดิ์ศรีและมีเสรีแต่ไหนมา ปวงเหล่าเราไพรฟ้าอยู่ดีเรื่อยมาเพราะเรามี องค์จักรีผ่านฟ้าล้นบุญญาล้นบารมี ทรงเป็นราชาที่ปกครองของไทยให้รื่นรม
มาจวบจนวันนี้ทุกดวงฤดีสุขสมปอง พวกเราทั้งพ้องต่างสอดพร้อมใจแสนชื่นชม พร้อมก้มลงกราบกรานทุกดวงมานภักดีเพียวกลม สุดอภิรมย์มอบดวงฤทัยถวายทรงทัน
น้อมอวยชัยมหาวชิราลงกรณ์บดินทร เทพยวรางกูล ให้ พระชนยังยืนจำรูญเบิกบานพระหฤทัยชั่วกาล ไทยทั่วไทยแส่สองน้อมศิรกรานกราบพระองค์ ต้องเรือเกียรติธำรงขจรกว้างไกลชั่วนิรันดร์ ไทยจะรวมใจพักสามัคคีมอบองค์ราชัน เทิดทูนยึดมั่นตราบวันสิ้นลมมิมีคลาย โลกหมุนให้เรามาใกล้กันโลกหมุนให้เรามาใกล้คุณ เพราะโลกหมุนอยู่ทุกวันเรื่องราวดีๆมีมากมายพวกเรานั้นพร้อมจะแบ่งปัน Air Force Today.
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับก่อนยามเช้าวันนี้ตรงกับเช้าวันอังคารที่ 9 กันยายนพุทธศักราช 2568 คุณผู้ชมอยู่กับรายการ Air Force Today นะครับรายการที่นำเสนอข่าวและสาระความรู้เข้าถึงทุกเหตุการณ์ไปกับกองทัพอากาศเพราะโลกใบนี้อยู่ใกล้คุณวันนี้ผมนาวากาศเอกวีรชนนรานุชครับ
ครับกับผมเรืออากาศเอกชยากรโพสุวรรณครับสามารถติดตามรายการนะครับได้ทางสถานีวิทยุในเครือข่ายของกองทัพอากาศทั่วประเทศนะครับเคเบิลทีวีกองทัพอากาศเว็บ rtf.live และทาง Facebook ครับ RTF Channel ผม
ครับเดี๋ยวเช้าวันนี้เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลนะครับบันทึกเหตุการณ์นะพิพาทบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเป็นการรายงานนะครับจากกระทรวงกลาโหมกองทัพบกกองทัพภาคที่1และกองทัพภาคที่2มีการสรุปเหตุการณ์ที่สำคัญบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับอ้าวไปดูเรื่องของความเคลื่อนไหวก่อนนะ
นะครับสถานการณ์โดยรวมนะครับพื้นที่กองทัพภาคที่2นะครับก็ตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชานะครับโดยตรวจพบโดรนเนี่ย4ลำและตรวจพบการปรับปรุงที่มั่นในบางพื้นที่นะครับปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเองนะครับฝ่ายไทยก็จัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามนะครับและเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์
ครับส่วนการประชุมของกองเลขานุการร่วมสมัยวิสามัญนะฮะคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ GBC ไทยกัมพูชาเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับ ท่านพลโทนะครับณัฐพงษ์นะเพลาแก้วนะครับเจ้ากรมกิจการชายแดนทหารกองบัญชาการกองทัพไทยในฐานะที่ท่านก็เป็นเลขานุการ JBC เนี่ยนะฮะก็มีการ ประชุมนะครับร่วมกับนะพลตรีแยมโบราเดนนะครับรองหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมกัมพูชาเป็นประธานฝ่ายร่วมของกัมพูชานะครับก็มีการประชุมร่วมกันนะณหอประชุมอยู่ที่จังหวัดเกาะกงที่กัมพูชานะฮะ
ครับผม
ลักษณะการประชุมครั้งนี้นะครับก็เพื่อหารือแนวทางการ หาความร่วมมือแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาก็มีประเด็นสำคัญอยู่หลายข้อมี5ข้อนะรายละเอียดกันในข้อแรก
ครับผมความร่วมมือด้านมนุษยธรรมในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับเพื่อสร้างความปลอดภัยแก่ประชาชนทั้งสองประเทศนะครับและข้อที่2คือการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาตินะครับโดยเฉพาะอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์นะครับข้อที่3คือการจัดการสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำพื้นที่ชายแดนนะครับเพื่อไม่ให้กระทบต่อความสัมพันธ์และความมั่นคงนะครับ ข้อที่ 4 คือการลดความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดนด้วยการถอนอาวุธจากพื้นที่เสี่ยงนะครับและข้อที่5นะคือการแก้ปัญหาในเรื่องข่าวปลอมนะครับและการยั่วยุบนสื่อออนไลน์นะครับเพื่อป้องกันการสร้างความเข้าใจผิดและบ่อนทำลายความสัมพันธ์
นี่คือ 5 ข้อประเด็นที่หารือกันสำคัญนะครับของ GBC ไทยกัมพูชานะในส่วนของการคุยกันเนี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายก็ยืนยันถึงความมุ่งมั่นนะที่จะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในการรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนเสริมสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจและขับเคลื่อนความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาให้ก้าวหน้าต่อไปนะครับส่วนวันพรุ่งนี้วันพุธที่ 10 กันยายนนะครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมรักษาราชการแทนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยในฐานะประธานคณะกรรมการชายแดนทั่วไปนะ GBC ก็จะเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปนะครับที่จังหวัดตราดใช่ไหม
ใช่ครับ นะครับกองทัพบกก็เผยถึงนะครับไทยเนี่ยควบคุมตัวเฉลยศึกกัมพูชาเนี่ยตามกฎหมายระหว่างประเทศนะครับยินดีนะครับหากองค์กรต่างๆต้องการเข้าตรวจสอบนะครับพร้อมที่จะส่งตัวกลับเมื่อสถานการณ์เนี่ยขัดแย้งยุติโดยสมบูรณ์
คือมันมีกรณีที่กระทรวงกลาโหมกัมพูชา เผยแพร่ภาพอินโฟกราฟิกนะพร้อมระบุข้อความว่า 41 วันแล้วที่ทหารไทยจับกุมทหารกัมพูชาอย่างผิดกฎหมายแต่ยังไม่ปล่อยตัวในช่วงเช้าวันที่ 29 กรกฎาคม ที่ผ่านมาทันทีหลังจากข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้ กองทัพไทยได้จับกุมทหารกัมพูชาอย่างผิดกฎหมายจนถึงวันที่ 8 กันยายน พวกเขาถูกควบคุมตัวอย่างผิดกฎหมายมาเป็นเวลา 40 วันโอ้โหเนี่ย
ครับ
อ้าวโฆษกกองทัพบกตอบโต้ว่าไง
นะครับทางด้านพลตรีวินไทยสุวารีนะครับโฆษกกองทัพบกก็ได้เปิดเผยในกรณีดังกล่าวนะครับแม้ข้อตกลงหยุดยิงที่ไทยและกัมพูชาได้กำหนดร่วมกันไว้ว่าภายในเวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับแต่ข้อเท็จจริงที่ปรากฏในพื้นที่นั้นนะครับคือฝ่ายไทยเนี่ยยังคงพบว่ากัมพูชานะมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงใช้อาวุธโจมตีทหารไทยในอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ไทยต้องมีการตอบโต้และป้องกันอธิปไตยของตนตลอดคืนของวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 29 ที่ไม่ปรากฏเสียงการใช้อาวุธในพื้นที่ชายแดน
ก็คือสรุปแล้วเนี่ยการควบคุมตัวของทหารกัมพูชา จากไทยเนี่ยทั้ง 18 รายเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงที่ยังมีการสู้รบกันอยู่
ใช่ครับผม
และทางกัมพูชาก็ไม่ได้ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงจริงนะทำให้ไทยต้องดำเนินการควบคุมตัวเฉลยศึกทั้งหมดตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศที่ก้างบอกนี่แหละโดยเฉพาะอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่ 3 ว่าไง
นะครับว่าด้วยการปฏิบัติต่อเชลยศึกนะครับพุทธศักราช 2492 นะครับซึ่งไทยและกัมพูชาต่างก็เป็นรัฐภาคีที่ให้สัตยาบันร่วมกันและมีการระบุไว้อย่างชัดเจนว่าเชลยศึกจะได้รับการส่งกลับเมื่อสถานการณ์ความขัดแย้งทางอาวุธเนี่ยสิ้นสุดลงโดยสมบูรณ์นะครับ
นี่ต้องขีดเส้นใต้เนี่ยเขาจะส่งกลับเมื่อสถานการณ์ความขัดแย้งทางอาวุธสิ้นสุดลงโดยสมบูรณ์นะแต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยกองทัพบกยังได้รับรายงานจากหน่วยทหารในพื้นที่ว่า
ใช่
ยังพบการกระทำของทหารกัมพูชาที่มีเจตนาในการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่องเห็นไหมถ้ามีการตรวจพบอะไรโดรนลาดตระเวนในพื้นที่ชายแดนที่กั้งบอกเมื่อกี้เนี่ยนะ
ใช่
และการแสดงท่าทียั่วยุและสนับสนุนให้ประชาชนชาวกัมพูชาแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่อทหารไทยแน่และรวมทั้งการลุกล้ำอธิปไตยไทยลักลอบเข้ามาหรือลวดหนามหรือลอบวางทุ่นระเบิด
ครับผม
PMN 2 ของทหารกัมพูชาเห็นไหม
ใช่ครับผม ที่หวัง ต่อชีวิตและการสูญเสียของทางฝั่งไทยนะครับการกระทำดังกล่าวก็เห็นว่าสถานการณ์ความขัดแย้งด้วยอาวุธในพื้นที่นั้นนะครับยังไม่สิ้นสุดลงแม้สถานการณ์ภาพรวมจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนั่นเอง
อืมอืม อืม อืม เพราะนั้นต้องรอให้นะครับสิ้นสุดลงโดยสมบูรณ์ก่อนนะ
ครับผม
ก็การดูแลเชลยศึกเนี่ยกองทัพบกเขายืนยันนะ ได้ดำเนินการตามข้อตกลงในอนุสัญญาเจนีวาอย่างครบถ้วนนะซึ่งที่ผ่านมาเราก็เห็นภาพข่าวนะเขาเปิดโอกาสให้คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ ICRC เข้ามาตรวจสภาพความเป็นอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็มีการพบปะพูดคุยกับทางเฉลยศึกในพื้นที่ที่ควบคุมรวม2 ครั้งนะครับ
อืม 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 อืม
ยังมีหน่วยหากมีหน่วยงานหรือองค์กรใดๆเนี่ยต้องการเข้ามาตรวจสอบกระบวนการดูแลและควบคุมตัวเฉลยศึกเนี่ยก็สามารถผ่านประสานผ่านกลไกระหว่างประเทศหรือว่ากองทัพบกได้ตลอดเวลานะครับ
อืม อืม เนี่ยเราก็ไม่ได้ปกปิดแต่อย่างใด
ใช่
แม่ <laughs> ห้าข้อจะคุยกันรู้เรื่องไหม
<laughs> ต้องรอลุ้นกัน
นะ เราก็พยายามที่อยู่ในความเป็น มาตรฐานสากลนะ
ใช่
อ้าวทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องแรงงานที่ลักลอบข้ามแดนชายแดนกัมพูชา ก็ยังคงมีต่อเนื่องใช่ไหม
ใช่ครับผม
กองกำลังบูรพาเขาไปตรวจพบยังไง
เราก็มีการเข้าตรวจสอบพื้นที่บริเวณท้ายหมู่บ้านกุดหินนะครับอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ
อืม อืม
หลังได้รับแจ้งจากสายข่าวในพื้นที่ว่ามีการลักลอบข้ามแดนจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
อืม
ก็ตรวจพบนะครับและควบคุมตัวแรงงานชาวกัมพูชาในจำนวน50คน
อืม50 คนซึ่งเป็นชายใน33คนหญิง17คนทั้ง50คนเนี่ยคุณผู้ชมผู้ฟังกำลังเดินเข้ามาในพื้นที่สภาพของแรงงานทั้งหมดดูอิดโรยและหิวโหยเจ้าที่จึงนำตัวมาสอบสวนหาข้อมูลเพิ่มเติมเขาบอกว่าไงอืม
นะครับก็เคยทำงานในประเทศไทยมาก่อนนะครับแต่จำเป็นต้องเดินทางกลับประเทศกัมพูชาเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
อืม อืม
เนื่องจากมาตรการการควบคุมการเข้าออกที่เข้มงวดของทั้งสองประเทศนะครับ
อืมอืม
แต่เมื่อกลับไปถึงภูมิลำเนาแล้วเนี่ยกลับไม่มีงานทำ
ปรากฏว่า ไม่มีงานทำอ้าวนะแล้วก็ขาดรายได้นะประกอบกับรัฐบาลกัมพูชาไม่มีมาตรการช่วยเหลือใดๆเลยจึงตัดสินใจยอมจ่ายเงินค่าหัวนะให้ผู้นำทางเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ ใช่ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับ
เพื่อจะกลับมาทำงานในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
โอ้โหโดยติดต่อผู้นำทางชาวกัมพูชา3คน นำพาข้ามแดนตามเส้นทางธรรมชาติ
ใช่ครับ
เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับระหว่างทางก็ถูกเจ้าที่ชุด จับกุมพบเสียก่อนนะ ก็เลยนำผู้นำทาง3คนเนี่ยก็หลบหนีไปเหลือแต่แรงงานชาวกัมพูชาที่ถูกจับกุมไว้โดยทั้งหมด50คนเนี่ย นะครับนะอ้าวนะซึ่งท่านพันเอกชัยณรงค์กาสีเนี่ยผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศบอกว่าตั้งแต่มีคำสั่งปิดแดนเนี่ยตั้งแต่ 17 มิถุนายนถึง 8 กันยายนเนี่ยทางหน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศสามารถจับกุมได้กี่คนละ
โอ้ได้ 84 ครั้งนะครับเป็นจำนวนแรงงานชาวกัมพูชามากถึงเนี่ย329 คนนะครับ
ซึ่งการจับกุมก็สะท้อนให้เห็นว่าการพยายามหาทางดิ้นรนเพื่อหางานเลี้ยงชีพเพื่อเอาชีวิตรอดของประชาชนชาวกัมพูชาเนื่องจากขาดการดูแลจากรัฐบาลในประเทศบ้านเกิดนะ
ครับ
กดดันให้ประชาชนต้องเสี่ยงหาวิธีเดินทางกลับมายังทำงานประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง นะ นี่ก็เป็นภาพบันทึกเหตุการณ์นะครับแล้วเราก็จะพยายามนำมาเสนออัปเดตทุกวันนะครับอ้าวเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าไปดูภาพบรรยากาศท่านผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับเข้าร่วมประชุมผบ.ทอ.อาเซียนซึ่งจัดเป็นครั้งที่
ครับ ครับผม
22 ณ อินโดนีเซีย
ครับ
โลกหมุนให้เรามาใกล้กันโลกหมุนให้เรามาใกล้คุณ เพราะโลกหมุนอยู่ทุกวันเรื่องราวดีๆมีมากมายพวกเรานั้นพร้อมจะแบ่งปัน Air Force Today.
บน แผ่นดินแห่งนี้ คือที่เกิด ที่พักพิง เป็นที่ก่อสร้างฝัน จนทุกอย่างเป็นจริง เป็นที่รักและเป็น ที่ตาย
บน แผ่นดินของฉัน เป็นเหมือนบ้าน ที่ร่มเย็น ให้ร่มเงา เมื่อร้อนให้ไออุ่นเมื่อหนาวบ้านให้ชีวิตเราได้มีวันนี้ ขอ ให้ฟ้าเป็นพยาน จะตั้งปณิธาน ตอบแทนบ้านเกิดของเรา
ขอ ฝากชีพและวิญญาณ ฝากร่างและหัวใจ เหงื่อเราทุกหยด เลือดกายทุกหยาด ปกป้องพื้นดินนี้ ด้วยชีวิต นี่คือ ปณิธาน ปกป้องพื้นดินนี้ ด้วยชีวิต นี่คือ ปณิธาน
เพื่อความมั่นคง
ยืนยงคู่พื้นดิน
เพื่อความร่มเย็น ยังยืนคู่ฟ้าไกล
ขอ ให้ฟ้าเป็นพยาน จะตั้งปณิธาน ตอบแทนบ้านเกิดของเรา
ขอ ฝากชีพและวิญญาณ ฝากร่างและหัวใจ เหงื่อเราทุกหยด เลือดกายทุกอย่าง ปกป้องพื้นดิน นี้ ด้วยชีวิต นี่คือ ปณิธาน
ให้ฟ้าเป็นพยานจะตั้งปณิธาน ตอบแทนบ้านเกิดของเรา ขอ ฝากชีพและวิญญาณ ฝากร่างและหัวใจ เหงื่อเราทุกหยด เลือดกายทุกอย่าง ปกป้องพื้นดินนี้ ด้วยชี วิต ตราบสิ้นชีวา นี่คือ ปณิธาน
ในวันที่ผมถูกจับติดคุกคนเดียว เหมือนติดคุกทั้งครอบครัว มืดแปดด้าน แต่มีกระทรวงยุติธรรมเป็นแสงสว่างด้านที่9มาช่วยผม
หากคุณกำลังเดือดร้อนไม่ได้รับความเป็นธรรม กระทรวงยุติธรรมพร้อมแก้ปัญหาความเดือดร้อน โดยมีสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศพร้อมให้คำปรึกษากฎหมายและช่วยประชาชน
โลกหมุนให้เรามาใกล้กันโลกหมุนให้เรามาใกล้คุณ เพราะโลกหมุนอยู่ทุกวันเรื่องราวดีๆมีมากมายพวกเรานั้นพร้อมจะแบ่งปัน Air Force Today.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่กับรายการ Air Force Day นะครับเดี๋ยวผมไปดูพาไปชมบรรยากาศนะครับผู้บัญชาการทหารอากาศเข้าร่วมการประชุมผู้บัญชาการทหารอากาศอาเซียน ครั้งที่ 22 นะซึ่งจัดที่สหรัฐอินโดนีเซียบรรยากาศเป็นไงกัน
นะครับโดยท่านพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลครับผู้บัญชาการทหารอากาศครับก็ได้เข้าร่วมการประชุมผู้บัญชาการทหารอากาศอาเซียนครั้งที่
อืม
22 นะครับ
อืม
ที่โรงแรมริสคาร์ตันนะครับ
อืม
จาการ์ตานะครับสหรัฐอินโดนีเซียนะครับ
อืม
โดยกองทัพอากาศอินโดนีเซียเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับจัดการประชุมในครั้งนี้ในหัวข้อนะครับอาเซียนกับความครอบคลุมนะครับและความยั่งยืนของการปฏิบัติการอพยพบุคคลที่ไม่ใช่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ทางทหารออกจากพื้นที่อันตรายครับผม
อืม ซึ่งก็มีผู้บัญชาการทหารอากาศประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยเข้าร่วมประชุมครบ 10 ประเทศนะครับโดยผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ยประเทศสมาชิกอาเซียนก็จะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในหัวข้อการประชุมดังกล่าวนะครับทั้งนี้เนี่ยวัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อให้กองทัพอากาศประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยได้ร่วมกันตระหนักถึงภัยคุกคามในปัจจุบันที่อาจจะเกิดจากความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์หรือภัยธรรมชาติในภูมิภาคต่างๆซึ่งจะมีการส่งผลต่อ ความปลอดภัยของพลเรือนนะครับชาติสมาชิกอาเซียนใช่ไหม
ใช่ครับและจำเป็นต้องปฏิบัติการอพยพพลเรือนดังกล่าวจากพื้นที่อันตรายอย่างรวดเร็วนะครับ
อืม
ที่ประชุมเนี่ยเน้นให้กองทัพอากาศสมาชิกอาเซียนร่วมมือกันนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และประสบการณ์เพื่อเป็นแนวทางในการจัดทำคู่มือมาตรฐานการปฏิบัติงานและจัดให้มีการฝึกร่วมกันนะครับทางนี้ความร่วมมือดังกล่าวเนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพอากาศสมาชิกอาเซียนในการปฏิบัติภารกิจการปฏิบัติการอพยพบุคคลที่ไม่ใช่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ทางทหารออกจากพื้นที่อันตรายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
อืม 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 ครับ การอพยพก็คือการมีการใช้อากาศยานเป็นสำคัญนะแต่ละชาติในอาเซียนเนี่ยก็มีอากาศยานที่มีขีดความสามารถในการอพยพพลเรือน
ใช่ ครับ
นะหลายๆประเทศ
ใช่
มาดูเรื่องของการดูแลช่วยเหลือพี่น้องคนไทยในช่วงนะฤดูฝนนี้นะกองบิน3เนี่ยก็ออกไปลงไปพื้นที่นะครับที่วัฒนานครไปช่วยขุดลอกคูนะในหมู่บ้านใช่ไหม
ใช่ครับผมโดยท่านนาวากาศเอกทรงศักดิ์ธรรมสารครับผู้บัญชาการกองบิน3นะครับก็ได้มอบหมายกำลังพลกองบิน3ได้ออกปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือขุดลอกคูน้ำนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้ให้อยู่อย่างมั่นคงปลอดภัยนะครับ
อืม ก็ถือว่าเป็นภารกิจบรรเทาสาธารณภัยอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของกองบินและก็ของกองทัพอากาศที่ตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสังคมและประเทศชาตินะครับด้วยปณิธานและความมุ่งมั่นที่จะเข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะฝนตกหลายพื้นที่นะครับท่านใดต้องการความช่วยเหลือใกล้กองบินไหนก็สามารถประสานขอความช่วยเหลือได้เลยนะครับซึ่งเป็นนโยบายท่านผู้บัญชาการทหารอากาศอยู่แล้วนะครับที่ต้องการให้กองบินนั้นได้นำกำลังพลทรัพยากรนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่รับความเดือดร้อนนะครับนะ
ครับ ใช่
มีพิธีเปิดนะการฝึกผสมสยามบาลัดนะอ๋อนี่น่าสนใจนะเป็นการฝึกระหว่างกองทัพอากาศไทยกับอินเดียใช่ไหม
ใช่ครับโดยท่านนาวากาศเอกภูลสิทธิ์แจ่มใสนะครับผู้อำนวยการกองฝึกร่วมผสมนะครับสำนักยุทธการและการฝึกกรมยุทธการทหารอากาศนะครับในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการฝึกผสมสยามบารัต
อืม
2025 นะครับกองทัพอากาศนะครับและกรุ๊ปแคปตันโรชานะครับ
อืม
ผู้อำนวยการกองอำนวยการฝึกผสมกองทัพอากาศอินเดียเนี่ยก็ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกผสมสยามบารัต
อืม
25 นะครับโดยมีกำลังพลของกองทัพอากาศทั้งสองประเทศเนี่ยเข้าร่วมการฝึกผสมนะครับที่จังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่8ถึง11กันยายนนะครับ
อืม ครับ ในส่วนของการฝึกผสมสยามบาลัด 2025 เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการฝึกในรูปแบบของปัญหาที่บังคับการ Command Post Exercise ระหว่างกองทัพอากาศไทยและกองทัพอากาศอินเดียนะครับภายใต้กรอบความร่วมมือด้านการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติใช่ไหม
ใช่ครับ โดยมีวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และองค์ความรู้นะครับในการดำเนินภารกิจด้าน HADR นะครับรวมถึงการแลกเปลี่ยนความรู้ถึงขีดความสามารถตลอดจนแนวทางการปฏิบัติของทั้งสองฝ่ายอีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความร่วมมือและความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพอากาศทั้งสองชาติ
นะครับซึ่งฝ่ายไทยก็นำโดยท่านนาวากาศเอกนะภูลศิลป์แจ่มใสนะเป็นผู้อำนวยการกองฝึกร่วมผสมและผสมนะครับนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญในเรื่องของการเพิ่มพูนทักษะความรู้ความสามารถของกำลังพลเรานะครับ
ครับผม
พอมีเวลาสั้นๆนะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องของเด็กไทยถูกบูลลี่หน่อยนะเขาบอกว่ามีการเก็บข้อมูลว่านะถูกบูลลี่ในโรงเรียนกว่า 65% เลยเหรอ
ใช่ครับวิธีที่พบมากที่สุดนะครับ คือการถูกล้อชื่อพ่อชื่อแม่ นะครับของคนในครอบครัว
ตอนเด็กๆเคยไหม
โดนหมดนะครับ
แต่นี้เขาเป็นห่วงไงกลัวน้องๆเนี่ย1
ครับ
ใน 4เนี่ยจะมีผลกระทบถูกป่ะ
ใช่ครับทั้งนี้นะครับส่วนใหญ่จะถูกกลั่นแกล้งโดยเพื่อนนะครับซึ่งสถานที่เกิดเหตุที่พบมากที่สุดนะครับก็คือโรงเรียน
นะก็ห่วงว่า1 ใน 4อาจจะเสี่ยงเรื่องทำร้ายตัวเองนะครับนะก็เป็นการเฝ้าระวังแสดงให้เห็นว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยตกเป็นเหยื่อถูกกลั่นแกล้งมักได้รับผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจอาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้านะ
ครับผม
อ้าวนะครับเวลาหมดพอดีเลยนะครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับน้องกั้งลาไปก่อนนะครับพบกับเราได้ใหม่ในเช้าพรุ่งนี้ครับกับ Air Force Today นะครับดูแลสุขภาพด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โลกหมุนให้เรามาใกล้กันโลกหมุนให้เรามาใกล้คุณ เพราะโลกหมุนอยู่ทุกวันเรื่องราวดีๆมีมากมายพวกเรานั้นพร้อมจะแบ่งปัน Air Force Today.
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจ